นา ปาลิโยสารเสียงกระแสเสียงสันเสริญสรพันโนภาคเบากันสดเศร้าส่วนสิลุง นา พี่น้องเอ๋ยอาตมาได้สอส่งธรรมภาคเอามาไข เพื่อสอนใจให้ต้องคิดขันเหตุของบ่มองมวน ปรับปรุงตัวให้ทรงลำกันตามธรรมพุทธบาทบังว่าญาติพี่น้องขยม ท่านสิอ่านเห็น
บาดนี้ ฮอดฟังเด่น นับให้เห็นปองโลกของการนับเอิ้นวิญญาณพุทธเพิ่นตายใครดวนมาโมทนาน้อม นับ ฝูงคุณโยมผู้มาล้อมอย่า หัวเสียงให้ตั้งเทียงญาติพี่น้องตลอดเจียงให้เพียงพร้อมความกลาใจ พาเว้นตกเตียงไว้ ไต่เทียนสองบูชา อาตมาที่ขอเชิญอาตมาที่ไข่กลอนแก่ข้างวันเอิญ ที่ขอเตือนขอเอิญ เชิญทานดวงวิญญาณ อีเมเล็ก อุทิศลำนั้นในคง เต้า
ผมเหลียวเบิ่งล่มเสด็จเพิ่นมา
คือคุณแม่เล็กอุทิศลำผู้เรามวยก็หวังถึงดอกถึงเรา มือนั้นโนตอนมีชีวิตอยู่นั่นคือที่หกอ่างเอา บ่จากไปป่าโนเบโน
แต่ ก็จำเป็นลาคันเลขนี้บ่มีได้ ละซาหรือไว้ก็จื้อพอ บ่ วันใดก็มือหนึ่ง โอ้ยจึงเข้ากันจะต้องพอ บ่มีแล้วผู้สิเฟือน ละไปบ่กลับละบ่ฟื้นนอนบ่ตื่นนิรันดร์กาลน้องเมียหนู โอ้ยแสนสงสารเด้นออยู่บนใดให้ฟัง บาง ละเมื่อนี้นั้นญาติทั้งหลายกำลังสร้าง มหาทานโนเจ็บมัน โอ้ยธรณีโนเทพทาพญาไทยเม่นซอยหากะเน ดือ
สาธุ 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 เด้อ
แม่เล็กเอ้ย
ดวงวิญญาณคุณเมเล็กอุทิศลำนั้น เนาอยู่ใสกะเร็วยาเป็นสิโยฟากฟ้ากะตามทอนจงคอยโม มือนี่ฝูงโนพี่น้องญาติมิตรมวลสหายคิดโทษที่เมลายเหลือเกินให้เบิ่นมาทางทีม เจ้านี้ไปไกลเยินเดินพ้นทางอย่างพ้นที จังหวัดในมือดีขอไข่คงเต้าสถานนะเพราะบาญาโจบานกำลังวันกระจายของให้มาร้องมารับส่วนกุศลทางข้า
หมายว่าทรมานใหม่ พันแม่เจ้าตายไป ในอบายให้พ้นโทษโกรธสาบุญญาติพี่น้องทรงให้เมื่อนี้ให้พาเจ้าสู่สวรรค์ ลาถ้าวิญญาณของเจ้านั้น ละเนาแทนสักขาไล แม่เล็กเอ้ยให้พิญโยกเกษมสุขสวนิรันยามีหอน สนุกนอนสนุกเธออยู่ในปาง วิมานแทน โอ้ยยาสิมีกันยากแค้นเกษมสางแม่นห่างไพ
ญาติพี่น้องจุก อะไรยิ่งก็จำเป็นอีแม่
สิหูบ่น้อ พ่อสมจิตแม่สมใจคิดฮอดเจ้าหลายแม่เอ้ย
คิดอยากเห็นนอเจอพบแต่ บ่มีทางแล้ว มันก็จำเป็นแล้วแนวความตายเป็นของเที่ยงเป็นของเที่ยงเป็นของเที่ยงอีแม่เอ ย มึงบ่ตายในโลกนี้หาได้ก็บ่มี คิดเห็นแน่คิดเห็นครั้งแต่ก่อนจี
เอาแม่นเขามาบ่ได้ก็ให้แม่นางธรณีเด้อให้เพิ่นเข้ามาบ้านมาซองเถาะอย่าจะมาวนน้ำเยียนน้ำซ่านเถาะ
คิดเห็นเด้ คิดเห็นเขาก่อนจี ตอนเจ้ามีชีวิตอยู่เป็นคนเคยอาศัยใส่พิงเพิงอิงขยันมวย ตอนเจ้ายังมาทันมวยการงานบ่คันโก มา คิดโทษอีเมเล็กอุทิศลำลายเดโน ตั้งแต่กี้นั้นนะเคยได้กินข้าวหอมผาเคย กินแกงปลาห่วมกลางแต่เข้ากี้เป็นก้อนลาง
คันคิดไป คิดมา โอ้ยมันโลดจุกกันสั่งมัง แม่เน้นอ่างในสวงกันบ่มีวันสิเจอกัน ซื่อว่าไตสลายลางนี่ แม่นเวียน ยานนอไปคำ อยู่ทางใด ก็แล้ว จากแม่เล็กอุทิศลำเอ้ยแม่นสิอยู่ฝากฝากก็ตามท่อนแม่นคอยมา นะโอ้ยแม่เอ๋ยขึ้นมาเด้อมาบ่เห็นคันรูปร่างแม่นคงพร้อมกะบ่ต
แม่เล็กเอ้ย
ี
ถือว่าทั้งมือนี้